ไปไหนคะ
ไปกินเนื้อย่างค่ะ
ที่ไหน
ที่ทองหล่อ
ที่ร้านอะไร
ร้านอะไรแล้วอ่ะร้านซาบุ
อื
นิกิ
ม
เอาใหม่
ถึงแล้วค่ะฉันรักเธอ
ร้านซาบุยากินิกุ
นักศึกษาว่าไง
หิวแล้ว
ไอสี vlogger ครับ vlogger ที่ไม่ใช่ซอมบี้นะ
อะไรนะ
vlogger วิสี vlog โอ้
ตอนนี้เราอยู่ร้าน sabu yakiniku นะคะ ตอนนี้กำลังรอเนื้อย่างใหม่ หอมมาก
ร้านนี้เป็นร้านประเภทไหนอะ
เป็นร้านเนื้อย่างค่ะ เป็นเนื้อพรีเมียม
ทำไมถึงอยากมากินร้านซาบุ
เพราะว่า ก็พยายามเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆ
มีอะไรดึงดูดมาถึงต้องมาร้าน
มีอะไรนะ
มีอะไรน่าดึงดูดถึงได้ต้องมาร้านนี้
อ๋อ เขาบอกว่าเป็นร้านที่เนื้อเนี่ยถูกหมักมาแล้ว โดยที่จะไม่มีซอสให้
อันนี้ย่างแค่ด้านเดียวนะคะ
ค่ะ
อ๋อมี instruction ด้วย นี่คือเนื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เนื้ออะไรค่ะ เขาบอกว่าให้ย่างแค่ด้านเดียว แต่ว่าประเด็นคือเราจะวางยังไงไม่ให้ มันหก
Yeah.
อันนี้กินกับวาซาบิน่าจะอร่อยชะละ นุ่มมาก
อะไรอ่ะ
กับวาซาบิอร่อยมากฟินหวานเนี่ย อะไรบีบีอ่ะ
โคราบิ
ลาบิ
Yeah.
กินหมดแล้วแต่บอกว่าอร่อยมากเนื้อฟินสุดๆที่เนี่ยเขาเป็นเนื้อที่แบบว่าไม่ต้องจิ้มซอสเลยนะก็คือแบบเนื้อถูกหมักมาแล้วมี2แบบหมักซอสกับหมักเกลือเราลองสั่งตรงทั้ง2แบบเราชอบหมักเกลือมากกว่าแบบฟินๆแบบกินแบบเอา อะไรอะ เอาวาซาบิ ป้ายนิดนึงนะแล้วก็กินแบบโคตรฟินน่ะซอสไม่ต้องแบบ ใจว่ะ แล้วก็นี่นะ อันเนี้ยคือ ซูชิ เป็นเนื้อแบบเอาไฟมาย่างอะ ที่บนเนื้อรสชาติแบบโคตรฟินอะแบบ มันมีกลิ่นเลมอนอ่อนๆนะแล้วเนื้อแบบนุ่มๆนุ่มแบบ ไม่มีความหยาบเลยเว้ยแล้วแบบข้าวหวานๆนิดๆอะ เป็นเมนูปิดท้ายเพราะว่า เนื้อแพงเนื้อแพง เรากินแบบวันนี้ไม่ได้กินเยอะเนาะก็ตบด้วยซูชิก็พอดีอิ่มสบายท้อง
คืออะไรอ่ะ ดีมานะ
ระวังแตกนะ
เฮ้ยหามาได้ไงอ่ะ
รู้ไปด้วยว่าอยู่กับใคร
โอ้ปากแคบ โอ้ย ต้องลบรูปในมือถือเลยนะตอนแรกเก็บไว้เพื่อหา
อุ้ยถูกใจกว่าได้ของขวัญวันเกิดอันนี้ของขวัญ anniversary นะคะ
Yeah.
นี่อะไรนะ
เรามาอยู่ร้านไหนครับ
อยู่ร้านคั่วกลิ้งผักสดค่ะ
สาขา
ขาทองหล่อ
อ๋อเอาละวันนี้
เดี๋ยวเราจะเอาสตอผัดกะปิ
อะไรบ้าง อันไหนครับ อันไหนครับ
มีแกงเหลืองปลากระพงแล้วก็ผัดสตอกุ้ง แล้วก็ทีเด็ดชื่อตามชื่อร้าน ชื่อร้านคั่วกลิ้งผักสดใช่ไหมคุณต้องสั่งคั่วกลิ้ง กระทรวงการคั่ว
อ๋อ
นะ เป็นร้านที่เราแบบ mark ไว้แล้วไงปักหมุดไว้แล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
ยังไง
รสชาติดีไม่เผ็ดมาก เยี่ยมไหม
ไปไหนหันมาไหน ทำไมหันนั้น
กินกาแฟค่ะ
ที่ไหน
การคั่ว
นี่แม่จันใต้แบบดริปนี้โคลัมเบียเราจะเอามาใส่ในแก้วนี้แล้วจะให้คนนี้
เป็นวิดีโอหรือเป็น ทำแลบ
ลองทายดูถ้าทายถูกเดี๋ยวให้รางวัลหันไปอีกกันไม่นึง เร่งหันมา มีกาแฟทั้งหมด2แก้ว
นี่ไม่ได้ทำแลบใช่ไหม
ไม่ทำแบบ <laughs> ทำแบบทำไมเดี๋ยวไม่มีหลักฐานนี่เดี๋ยวกติกาง่ายๆมีอันนึงเป็นแม่จันใต้มีอันนึงเป็น
ไม่ใช่แม่จันตา
อะไรนะ
แม่ตอนหลวง
มีอันนึงเป็นแม่ตอนหลวงมีอันนึงเป็นโคลัมเบีย ให้หาให้เจอ นะครับขั้นตอนที่หนึ่งก่อน
เจอว่าอะไร
ก็ลองดมดูก่อนว่า อันไหนคือโคลัมเบียอันไหนคือ แม่ตอนหลวงโอเค เลือกแก้วไหนกัน เลือกแก้วไหนแก้วไหนนะ ดม ทายถูกไหม ให้เปรียบเทียบให้เปรียบเทียบเคยกินมาแล้วเมื่อกี้ ดมก่อนดมก่อนนะดมนี่นะ แล้วครับแก้วที่สองนางไปแล้ว
ได้
อ่ะอันไหน
อันนี้ชัดมาก
อันไหนเดี๋ยว
อันนี้แม่ตอนหลวง
อันไหนนะ
อันนี้แม่ตอนหลวง
อ๋อแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนี้เหรอ
อืม
โอลองไง
อ่าถูกต้อง อืม โอเคแนะนำเลยแม่ตอนหลวง
เก็บความสดชื่นไว้นะ
ทำไมวันนี้รู้สึกว่ากลิ่นของแม่ตอนหลวงมันเป็นมิตรมากกว่า
ดอกไม้เต็มป่า นิยามแม่ตอนหลวง
วันนี้มันมีความแบบเขียว
เขียวขจีเหรอ
ไม่มันเขียว
ไม่เขียว
เขียวเหมือนหญ้าหญ้าหญ้า หญ้าหญ้าหมักอะ
เงียบอ่ะ ไม่จริงกลิ่นกัวว่าไง